Map door หรือว่าประตู แล้วมันเกี่ยวกับประตูวะ โอเคพอเกมรู้แล้วมันเกี่ยวกับประตูฟะ เปิดไปซีแล้วก็เพลงก็ติดลิขสิทธิ์เลย รู้สึกว่าเกมมันแหลกแปลกๆนะ รู้สึกว่าเกมมันแหลกๆแปลกๆ ดู10 ปีผ่านไป ตัวเรียนของฉันก็ได้โว้ย จะกดออกแล้วนะ3 2 1อ้าวกดออกไม่ทัน ไม่โผล่ไป บ้าดิดิ โอ้ ขึ้นมาได้ เมียว เมียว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  เมียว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  เมียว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  โอ้ my god เกมแหลกมาก Holy shit อู้คุณเจกับคุณเจ ใช้แรงงานเพื่อนนะครับน้องๆใช้แรงงานเพื่อน อู้ นี่ก็ไปต่อได้ ประตูอยู่นี่เหรอ Holy รู้สึกแบบ มันโหลดช้าแปลกๆนะเนี่ย โหลดช้าพอยังแหลกอีก เกมคุณภาพครับ เกมคุณภาพเกมคุณภาพ เล่นแล้วละเอียดเก่งเหมือนเดิมครับ ไม่เข้าตู้ครับนี่เข้าตู้ครับ ไม่เข้าตู้ทำไมเลยครับ ไปครับไปเลยครับ Holy holy สัตว์ holy holy ดูดูดู อะไรเนี่ย ว้าว ใจเย็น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 ใจ ย็นใจเย็นครับใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ ไอฮิ Holy shit ตายหมดยกตีเลยว่ะ ตายหมดยกตีโอ้โห หมดตี้เลย หมดตี้นะครับน้องๆหมดตี้ ไม่เหลือแต่คนเดียว Holy shit Holy เบิบบ้าไม่เห็นนับ1 ถึง 10เลยตายฮะ เวียนกรรม เวียนกรรมแล้วกู ของฟรี โอเค เปิดตู้สักหน่อยหาของ เฮ้ยเศษขยะ ไม่มี ของดีเลยไม่ถึงนิดเดียว โอเค นี่เปิดประตูแล้วโอ้ของฟรีลอยหมดลอยให้หมดลอยให้หมดอย่าให้เหลือ ประตูที่สอง ประตูที่สาม Holy shit โอเค โอ้ สวัสดีครับ ลอยให้หมดลอยให้หมด แต่มีแค่นี้แหละ ใครก็ตือ ไฟกระพริบเหรอ ไม่รู้แล้วคืออะไร ที่นี่คืออะไร ไปต่อ สกุ๊กกูมาที่ตามหาเลย สวัสดีครับ Holy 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 รัดเหรอไอ้ขี้รัดกูจะเก้อมึงในชีวิตจริง โอ้ ไม่น่าโซโล่เลย ทางที่ดีใช้แรงงานเพื่อน แล้วก็เล่นอยู่นิ้วเนี่ย เต็มมันเต็ม เดี๋ยวย้ายเราอยู่สองคนไม่ Holy shit โอ้ เมียว อ้าวมันมาแล้วมั้ง คือโซโล่อีกแล้ว เย่ ลมเลยมึงงู เก็บตังค์ให้หมดเลย เก็บให้หมด นี่ตังค์ฟรีว่ะ ไม่มีเหี้ยเลย ขยะ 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 ไปละ โอ้ลืมของ ว่าเราเดินไม่ได้ อุ้ยขยะหาสิทธิ์ของ เดี๋ยว Holy สวัสดีครับ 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 Holy shit เช็คไม่เจอข้างหน้าเลยนะ สวัสดีครับ โอ้ ประตูลายบาน เก็บของให้หมด เอ้ย อะไรเนี่ย เอาเอาไปทิ้งนี่เลยเหรอ เอาทิ้งนี่ก็ดีดิ ของดีเพียบเลย ใครทำตังค์ดุนไปเนี่ย ใครทำตังค์ใครไม่รู้ใครทำตังค์นะเก็บให้หมดปล่อยให้หมดนะครับน้องๆขอให้หมด คุยขยะหาเศษขยะ อู้คุณเจ ตังฟรี ตังเหมือนกัน เย่ตังฟรีเยอะมากเลยวันนี้ คุยขยะหาเศษขยะ เรียไหมตัวนี้เว้ยไฟแซกว่ะ นี่เน่ ไม่มีอะไรให้หลอยเพิ่มเหลือเนี่ย ฝัก โอเคลอยให้หมดลอยให้หมด โอ้ของฟรี บูภาพเดิมไปพาเป็นตัวได้ไงวะเนี่ย แต่ตัวที่คุณลืมไหมล่ะ ลืมตัวนั้นตลอดชาติ อู้ตู้ฟรี ขยะ สวัสดีครับ กุ้ยขยะ หาเศษขยะ Holy shit มือสิบหายเลย ฝัก เสียงอะไรฟะ เสียงตรงนี้มาจากไหน Holy shit ทำไมกดปุ่มที่นี่ ฝัก ไม่เห็นชื่อเลย Holy shit ยังไง เจอที เย้ อู้จะดู เลยนั่นเนี่ย อู้ของฟรี Holy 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 ไม่ทางออก คุยคอยะคุยคอยะ ฮอสีคอยะ ไม่มีอะไรเลย Holy shit อะไรวะตะกี้นี้ อู้ของฟรีเพียบเลยอู้หลายบาทเลย เก็บให้หมด อู้ขอตังค์หน่อย นี่ไง ลอยให้หมดลอยให้หมด ลอยให้หมดไม่แต่ชิ้นดี อย่าให้เหลือ อู้อะไรบ้างเนี่ย อู้ของฟรี ไปแล้ว เปิดตู้อะไรเลยฟ้า แต่ก็ดีพวกมีตู้ อู้ตัง อู้ของฟรีเพียบเลย ของฟรีเพียบเลยว่ะเด็ดดี เปิด โอเคพูดหาตังค์ ได้ตังค์เยอะมากเลย แต่ตัวนั่นล่ะ เก็บ200 บาทแล้วเย่ สวัสดีครับ เสียงอะไรทีนี้ สร้างเถอะ ไปเลยฟ้า สร้างมันเถอะ เก็บคุยขยะแล้ว ร้อย Holy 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 เข้าตู้เข้าตู้ ฮะ โอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรฟะ รู้ตัวนั้นไม่ได้เหรอ โอ้ย มึงชิบหายเลย ตัวแดกไฟ เรียกว่าไฟดับเรียกว่าไฟดับ ขยะ คุณเจ ขยะ ขายโอเค Holy shit ไปแบบเรื่อยๆไม่มีจุดจบ Survival ครับน้องๆ Survival